ครับ ผม Teerasej Jiraphatchandej จาก Thai Adobe User Group นะครับ จากที่คุณได้ลองพัฒนา Adobe Flex Mobile Application บนมือถือ Android แล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะต้องพบเลยก็คือปัญหาการแสดงผลภาษาไทยนะครับ จากตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแอปพลิเคชันแสดงฟีดข่าวของ Manager Online นะครับ ง่ายๆเพียงแต่ตัวข้อมูลภาษาไทยทั้งหมดถูกแสดงออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าภาษาต่างดาว เรียงกันเป็นแถวสวยงามทีเดียวครับ เวลาที่เรานำข้อมูลไปแสดงในฟอร์มอย่างเช่นพวก text input เนี่ยก็เช่นเดียวกันครับภาษาใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะแก้ยังไง ขอให้นำฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ฝังลงไปนะครับ หรือที่เราเรียกว่า embed font ฝังลงไปในตัวแอปพลิเคชันเราตรงๆนะครับ แล้วก็ประกาศใช้กับ component ที่คุณต้องการ หรือว่าประกาศใช้เป็น global style ก็ได้ จากตัวอย่างนี้ครับ ผมเลือกของ TH สารบัญมา การประกาศฝังฟอนต์นะครับ ก็จะเหมือนกับการฝังฟอนต์ใน Adobe Flex Application หรือไม่ก็ Adobe Air Application บน Desktop กับบนเว็บที่เราคุ้นเคยกัน แต่แตกต่างตรงที่หนึ่งนะครับ นั่นคือตรงนี้ครับ embed as cff ต้องกำหนดให้เป็น false นะครับ ดังนั้นเวลาที่คุณเลือกฟอนต์ภาษาไทยมาเนี่ยต้องดูด้วยว่ามันสามารถเข้ากับการกำหนดค่าแบบนี้ได้หรือเปล่า หลังจากที่กำหนดฝังฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็เรียกใช้เหมือนกับการใช้ CSS style ธรรมดาได้เลย อย่างตรงนี้ผมเรียกใช้เป็น global style นะครับ ก็คือตัวฟอนต์ภาษาไทยเนี่ยจะถูกใช้กับการแสดงผลตัวอักษรทุกอย่างบนแอปพลิเคชันของผม จากนั้นลอง run ตัวแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่งเห็นนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าตัวภาษาต่างดาวหายไปแล้วนะครับ ข้อมูลภาษาไทยก็จะถูกแสดงผลออกมาด้วยฟอนต์ที่คุณเพิ่งฝังเข้าไปนะครับทำให้เราสามารถแสดงผลภาษาไทยได้บนมือถือ Android ได้อย่างไม่มีปัญหา การแก้ไขก็สามารถแก้ไขได้อย่างไม่มีปัญหานะครับก็ขึ้นอยู่ว่าจะพิมพ์อะไรลงไป ครับ ทีนี้ก็หวังว่าจะสามารถช่วยเหลือนักพัฒนาหลายๆคนนะครับ ที่กำลังเจอปัญหาภาษาไทยอยู่ตอนนี้แบบเฮ้ยทำไม Flex Mobile App มันแสดงผลภาษาไทยไม่ได้ไม่ดีเลยนะครับ เราต้องใช้วิธีนี้ในการบังคับให้มันแสดงผลในรูปแบบของภาษาไทยที่เราต้องการ ครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ